สำหรับภาพรวมของทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องบอกว่าแนวโน้มของทองคำเนี่ยยังมีโอกาสเคลื่อนไหวในแดนลบต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สอง ถัดจากสัปดาห์แรกของปีใหม่นะครับ จะเห็นได้จากราคาทองคำทิ้งตัวลงแรงในวันจันทร์ลบ สิบเจ็ด เหรียญกว่านะครับ วันอังคาร rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น ซึ่งการเด้งกลับหรือการ rebound กลับของทองคำเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดค่อนข้างมากนะครับ ทองคำยังคงถูกกดดันจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีทิศทางแข็งค่าขึ้น เลยกดให้ทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง ดอลลาร์ได้รับแรงหนุนครับ จากทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของความแข็งแกร่งมากกว่าที่มีการคาดการณ์หรือมีการประเมินไว้ เราจะเห็นนะครับว่าการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา มีทิศทางออกมาดีหรือออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้อาจจะไม่ได้เผชิญกับ ลักษณะของการ hard landing หรือการทิ้งตัวลงไปแรงๆ ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจก็เลยไม่ได้ดูน่าวิตกกังวลมากนัก การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง หรือตลาดหุ้นวอลล์สตรีทก็ยังทรงตัวในระดับสูง หรือยังมีแนวโน้มขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อ นอกจากนี้นะครับ ทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากการที่เจ้าหน้าที่เฟดหรือประธานเฟดสาขา มีการออกมาแสดงท่าทีหรือมุมมอง สนับสนุนให้เฟดมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ในระดับสูงต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อกดให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลง และก็จะค่อยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคตนะครับ ท่าทีดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ ดันหรือหนุนให้บอนด์ยิลด์ของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อายุ สิบ ปี มีสัญญาณของการปรับตัวขึ้น พอบอนด์ยิลด์ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนนะครับ ขยับหรือไต่ระดับขึ้น ก็เลยทำให้ตัวทองคำเนี่ยมีสัญญาณของการถูกกดดันหรือเกิดการอ่อนตัวลง สวนทางกับดอลลาร์ที่มีการแข็งค่าขึ้นนะครับ ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าราฟาเอล บอตติก ประธานเฟดแอตแลนตา และคุณมิเชลโบแมน หนึ่งในคณะทำงานของผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ ออกมาแสดงความเห็นในวันจันทร์และวันอังคารในทิศทางเดียวกันเลยนะครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง แล้วก็อยากจะให้มีการตรึงอัตราดอกเบี้ยหรือคุมเข้มนโยบายการเงิน เพื่อให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงเป็นไปตามเป้าหมายที่เฟดกำหนดไว้นะครับ ท่าทีดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนลดการคาดการณ์ครับว่า การประชุมเฟดในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับเฟดอาจจะมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า basis point เนี่ยลดลงนะครับลดลงจากระดับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าวันนี้ กระแสการคาดการณ์ที่ลดลงเกี่ยวกับแนวโน้มที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมลงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไปกระตุ้น bond yield ให้ปรับตัวขึ้นไปกระตุ้นดอลลาร์ให้แข็งค่าขึ้นแล้วก็กลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำนะครับ อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าทองคำเมื่ออ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับก็เริ่มมีแรงขายที่เบาลงหรือชะลอตัวลงเพราะว่านักลงทุนเนี่ยยังมองหรือยังประเมินนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยน่าจะได้รับแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยส่วนหนึ่งก็มาจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ยังคงมีแนวโน้มหรือมีสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นนะครับเห็นได้จากการเผชิญหน้าของอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งมีการโจมตีกันในเลบานอนนะครับแล้วก็มีผู้นำทางกองทหารกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนในของอิหร่านที่ตั้งฐานที่มั่นในเลบานอนมีการถูกสังหารด้วยนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเริ่มขยายวงกว้างจากฉนวนกาซาไปยังเลบานอนแล้วนะครับนอกจากนี้อิหร่านเองก็ยังถล่มเครือข่ายกลุ่มติดอาวุธของผู้ก่อการร้ายในซีเรียเพิ่มเติมนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยมุ่งโจมตีหรือกวาดล้างกลุ่มที่เป็นปรปักษ์กับตัวเขาเองสัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยทำให้แนวโน้มความตึงเครียดในตะวันออกกลางมีสัญญาณของความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มฮิสบัลเลาะห์กลุ่มกบฏฮูตีที่มีการถูกอิสราเอลโจมตีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มชาติอาหรับด้วยนะครับประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงเคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงครับ นอกจากนี้นะครับต้องบอกเลยว่าในส่วนของกระทรวงกลาโหมของอังกฤษมีการส่งในส่วนของเรือรบ เอช เอ็ม เอส Richmond นะครับซึ่งเป็นเรือรบขนาดใหญ่ของอังกฤษเข้าไปประจำการหรือเข้าไปยังทะเลแดงนะครับเพื่อโจมตีหรือว่าปรามในส่วนของกลุ่มกบฏฮูตีซึ่งมีการโจมตีในส่วนของเรือขนส่งสินค้าบริเวณทะเลแดงนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าอังกฤษกับสหรัฐให้การสนับสนุนหรือให้การป้องกันการโจมตีเรือขนส่งสินค้าบริเวณทะเลแดงค่อนข้างมากนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่สะท้อนให้เห็นว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงมีแนวโน้มตึงเครียดมากยิ่งขึ้นและก็เริ่มเห็นการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หนักๆระหว่างชาติพันธมิตรของทั้งสองฝ่าย เอ่อเพิ่มมากขึ้นนะครับแนวโน้มและสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อยากจะให้นักลงทุนยังคงจับตาดูนะครับเพราะว่าหากแนวโน้มความตึงเครียดในตะวันออกกลางยังคงมีสัญญาณหรือมีแนวโน้มตึงเครียดหรือทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ทองคำก็อาจจะอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาในระดับจำกัดครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพของดอลลาร์ ภาพของทิศทาง แนวโน้มที่เฟดจะยังคงไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ยังเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ทองคำมีลักษณะของการแกว่งตัวซึมตัวลงได้อยู่จากประเด็นและทิศทางดังกล่าวนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้นักลงทุนจับตาดูในส่วนของการออกมากล่าวถ้อยแถลงหรือกล่าวสุนทรพจน์ของเจ้าหน้าที่เฟดนะครับ ซึ่งในส่วนของคืนวันพุธนี้จะมีจอห์นวิลเลียมนะครับประธานเฟดนิวยอร์กมีการออกมากล่าวสุนทรพจน์ อาจจะต้องจับตาดูว่าท่าทีของคุณวิลเลียมนะครับ ซึ่งเป็นประธานเฟดนิวยอร์กจะมีท่าทีต่อแนวโน้มการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดอย่างไรนะครับ นอกจากนี้นะครับ คืนนี้เวลาตีหนึ่งจะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีด้วย ถ้าการประมูลปรากฏว่าพันธบัตรได้รับความต้องการหรือมีการประมูลซื้อพันธบัตรมากๆนะครับ ความต้องการพันธบัตรในระดับสูงจะไปกดให้บอนด์ยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรลดลง ก็จะเป็นปัจจัยบวกกับตัวราคาทองคำนะครับ ถ้าบอนด์ยิวหรืออัตราดอกเบี้ยของตลาดพันธบัตรลดลง แต่ถ้าการประมูลพันธบัตรปรากฏว่าบอนด์ยิวปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากไม่มีใครเข้ามาประมูลหรือต้องการซื้อพันธบัตรเลยนะครับ สัญญาณและทิศทางดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่กลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำเพราะว่าบอนด์ยิวที่เร่งตัวขึ้น ก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ขยับขึ้น ซึ่งถ้าดอกเบี้ยขึ้นทองคำก็จะมีการปรับตัวลงนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำนอกจากแนวโน้มสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่ยังคงต้องจับตาดูนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าทองคำในประเทศเนี่ยยังได้รับแรงหนุนหรือยังคงได้รับแรงกระตุ้น จากแนวโน้มของเงินบาทที่มีการกลับมาอ่อนค่านะครับทางนี้เนี่ยในส่วนของเงินบาทเช้าวันนี้กลับมาอ่อนค่าในระดับ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับ จะต้องจับตาดูในส่วนของนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ในฐานะนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ จะมีการเชิญผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าหารือเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย หรือส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยในระบบธนาคารด้วยนะครับ ท่าทีและสัญญาณดังกล่าวเนี่ยอาจจะส่งผลต่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนของไทย ให้เกิดมีการแกว่งตัวหรือมีความผันผวน แล้วก็จะส่งผลต่อทิศทางของค่าเงินบาทได้เหมือนกันนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยถ้าเงินบาทมีการอ่อนค่าหรือมีการขยับขึ้น จะเป็นปัจจัยบวกกับทิศทางราคาทองคำในประเทศนะครับ ดังนั้นถ้านักลงทุนที่ซื้อขายเป็นทองคำไทย จับจังหวะทิศทางของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน ก็น่าจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำเนี่ยในประเทศสามารถซื้อหรือขายจับจังหวะได้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับ วาย แอล จี ยังมองภาพของทองคำมีลักษณะหรือมีการเคลื่อนไหวในกรอบทิศทาง sideway down หรือเป็นการแกว่งตัวในทิศทางที่ซึมตัวลงนะครับ ถ้าทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้น ให้ดูแนวต้านในโซน สองพันห้าสิบสี่ สองพันเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าราคายังไม่ผ่านในส่วนของต้านดังกล่าวแบ่งขายออกมาก่อน แล้วรอเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวลงนะครับ คิดเป็นทองไทย สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ โซนแนวรับให้ สองพันสิบเจ็ด เหรียญเป็นโลสัปดาห์นี้ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับจิตวิทยานะครับ พอเป็นตัวเลขกลมๆ คิดเป็นทองไทยเนี่ย สามหมื่นสามพันห้าร้อย สามหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ ถ้าทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว ยังสามารถเข้าซื้อเพื่อลงทุนระยะสั้น จากการแกว่งตัวขึ้นหรือการขยับขึ้นของราคาได้นะครับ ทั้งนี้ยังคงเน้นทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ช่วงนี้ วาย แอล จี Bullion International มีโปรโมชั่นนะครับ เป็นการวางเงินหลักประกันเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทซื้อทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ หนึ่ง กิโลนะครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ถึง หกสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ถ้าใครสนใจลงทุนกับ วาย แอล จี Bullion International ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เป็นการเทรดทองคำออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีในการลงทุนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ